เมื่อพูดถึง Starscream หลายคนคงนึกถึง Starscream ในภาคต่างๆได้แก่ จี วัน Starscream ที่เจ้าเล่ห์และหาทางทรยศเมกาทรอนอยู่ตลอด อาร์มาด้า Starscream ที่เป็นผู้เสียสละเพื่อให้ Transformer ทั้งหมดร่วมมือกันเพื่อหยุดยั้งยูนิคอร์น
我が魂なるスパークよ、すべての力を解き放て。ナルコーゼンキャノン。
และ Starscream Galaxy Force ที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมจนได้พลังของไพรมัสเทพผู้สร้างมาเป็นของตัวเอง
スーパースタースクリームの時代だ。
แต่ถ้าถามว่า Starscream เวอร์ชันไหนที่ผมชอบมากที่สุดน่ะเหรอ แน่นอนอยู่แล้วครับ ผมคงตอบว่า Starscream Armada นั่นแหละครับผม เอาฮะ เอ๊ะวันนี้พูดถึง Animated เหรอ เอา เอาใหม่แล้วกัน ถ้าพูดถึง Starscream ที่ผมชอบเป็นอันดับต้นๆเนี่ย ก็คงต้องมี Starscream ของภาค Animated เนี่ยอยู่ในนั้นด้วยแน่นอนนะผม เพราะงั้นในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Starscream Animated เนี่ยให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ
Megatron? Alive? 人が涙を流すならデストロンは血を流す。宇宙の地図を塗りつぶせ、俺たちの野心の色に。 Oh デストロン、 Oh デストロン、悪の王者デストロン。
Starscream สังกัด Decepticon โดยในเรื่องราวของจักรวาล Animated นะผมเขานั้นเป็นหนึ่งในหน่วยรบทางอากาศของ Decepticon ร่างแปลงของเขาเลยเป็นเครื่องบินขับไล่ปีกหน้านะผม การออกแบบโหมดหุ่นยนต์นั้นคล้ายกับ จี วัน Starscream นะผม แต่มีสีม่วงที่มากกว่านะครับ และคางที่ยืดมากไม่รู้มันจะยืดไปไหนวะ ซึ่งโดดเด่นกว่า Transformer ตัวอื่นๆในภาคนี้นะผม และเช่นเดียวกันกับ Starscream ภาคอื่นๆ เขาเองก็มีความต้องการที่จะขึ้นเป็นผู้นำกลุ่ม Decepticon ซะเอง เพราะคิดว่าตัวเองนั้นเหมาะสม เลยทำให้เขาพยายามกำจัดเมกาทรอนเพื่อให้ตัวเองนั้นขึ้นเป็นผู้นำแทน ด้วยความรู้สึกที่คิดว่าตัวเองนั้นอยู่เหนือกว่าคนอื่น โดยเขานั้นถืออุดมการณ์ทั้งหมดสามอย่างได้แก่การโกหก การชักใยและการหลอกลวง เป็นแรงผลักดันให้กับตัวเขาเองนั่นเองครับผม แต่ถึงเขาจะไม่แข็งแกร่งและมีพลังเท่ากับเมกาทรอน ถึงแม้ตัว Starscream จะคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งกว่าเมกาทรอนก็เหอะ แต่เขาเองก็มีอาวุธที่ทรงพลังและมีพลังทำลายล้างที่สูง พร้อมกับความสามารถในการบินที่ยอดเยี่ยมทำให้เขานั้นสามารถบินหลบการโจมตีได้และสามารถบินออกจากพลังแม่เหล็กของแรชเชตได้แบบง่ายดาย แต่ด้วยความที่เขามักจะคิดว่าตัวเองนั้นแข็งแกร่งกว่าทุกคนนะผม และมักจะชอบพูดล่ายยาวอะไรก็ไม่รู้ของมันนะผม เลยมักจะทำให้เขาเนี่ยประมาทนะผม และพ่ายแพ้แบบง่ายดายอยู่บ่อยครั้งนะ แต่ด้วยความไร้ความสามารถของเขานะผมเมื่อถูกเมกาทรอนลงมือสังหารเนี่ยเขาก็ตายได้แบบง่ายดายเช่นกันนะผมแต่ด้วยการคงเอกลักษณ์ของ Starscream จี วัน นะผมที่ต่อให้ร่างกายจะถูกทำลายก็ไม่มีวันตายนะผมตัว Starscream ภาคนี้เลยได้มีเศษของชิ้นส่วน AllSpark เนี่ยฝังอยู่ในหน้าผากนะผมทำให้เขาเนี่ยไม่มีวันตายนะผมและต่อให้ถูกฆ่าก็จะฟื้นกลับขึ้นมาอยู่ดีแต่เขาก็สามารถกลับมาตายได้นะผมเมื่อชิ้นส่วนของ AllSpark เนี่ยถูกเอาออกด้วยเช่นกันนะผม แต่เพราะด้วยการมีเศษของ AllSpark อยู่ในร่างกายนะผมแต่ด้วยการที่อยากจะเป็นผู้นำของเขาทำให้เขาเนี่ยสร้างร่างโคลนออกมาเพื่อสนับสนุนตัวเองนะผมโดยร่างโคลนแต่ละร่างของ Starscream เนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งของอารมณ์ของ Starscream เนี่ยไปด้วยนะผม
He's a coward. He's an egomaniac. He's a suck-up. He's a liar. I am not.
และเมื่อเทียบตัว Starscream Animated เนี่ยกับตัวแปรของ Starscream ภาคอื่นๆนะผมเขานั้นค่อนข้างด้อยกว่า จี วัน Starscream นะผมในแง่ของความไร้ความสามารถซึ่งเขาอาจจะอยู่ในระดับเดียวกับ Starscream ภาค Prime นะผมหรืออาจจะห่วยกว่านั้นเลยก็ได้เพราะในเรื่องนะผมเขาไม่ค่อยได้โชว์ความเฉลียวฉลาดเท่าไหร่เลยมีหนำซ้ำมักจะชอบพลาดในส่วนที่จุดเดิมๆที่เขาเคยพลาดไปแล้วด้วยนะผม แต่ถึงจะไร้ความสามารถและดูห่วยที่สุดในบรรดาตัวแปรของ Starscream ทั้งหมดนะผมเมื่อเทียบกับภาคอื่นๆแต่ Starscream Animated เองก็ผ่านอะไรมาหลายๆอย่างเช่นกันนะผมไม่ว่าจะเป็นการถูกเมกาทรอนฆ่าอยู่หลายครั้งไหนจะถูกพวกบลิดวิงเนี่ยโยนทิ้งไหนจะถูกฆ่านะผมไหนจะถูกพวกออโตบอทจับตัวไปนะผมเพื่อศึกษาและพัฒนาออกมาเป็นเจ็ตสตอมและเจ็ตไฟจนกลายเป็นคู่พี่น้องเจ็ตทวินนะผมไหนจะถูกทรยศจากร่างโคลนของตัวเองทั้งหมดนะผมและถูกตัดคอจนเหลือแต่หัวอีก ซึ่งด้วยการผ่านเรื่องราวมาหลายๆอย่างนั้นนะผมทำให้ตัวเขานั้นมีจิตอาฆาตพยาบาทยิ่งกว่า Starscream คนอื่นๆในบรรดาตัวแปรทั้งหมดในแต่ละภาคอีกนะผม และในเวอร์ชันญี่ปุ่นของ Transformers Animated นะผมตัว Starscream เนี่ยก็มักจะเรียกตัวเองว่าสุดหล่อหรือตัวละครเอกอยู่บ่อยครั้งนะผมจนทำให้ผู้ชมบางส่วนเนี่ยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะผม และนอกจากนี้นะผมได้มีฉากหนึ่งใน Transformers Animated เนี่ยได้ถูกตัดออกไปนะผมนั่นคือฉากที่ตัว Slipstream เนี่ย ได้เอาเศษชิ้นส่วน AllSpark เนี่ยมาคืนชีพให้กับ Starscream นะผมเพื่อที่จะเอาตัวละครนี้มาใช้ต่อในซีซั่นสี่นะผมแต่สุดท้ายซีซั่นสี่ก็ถูกยกเลิกนะผมและฉากนี้ก็ต้องถูกตัดออกไปนะผม
Honey, I'm home.
เอาละครับผมและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวของ Starscream Animated นะผมไว้มีโอกาสผมจะมาพูดถึงแบบเจาะลึกมากกว่านี้นะครับผมสำหรับใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้นะผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
この街のかしこにはひゃくまんの夢乱れあふれる。ふわりふわり舞い踊るようにふわりふわりきらめきながらふわりふわり。